สวัสดีค่ะ นิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เราไม่ได้ทำนายดวงนะ แต่เราจะมาคุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับเทคนิคการดูไพ่ Tarot สำหรับท่านที่กำลังเพิ่งศึกษาหรือเริ่มศึกษาหรือว่าอาจจะศึกษามาแล้วนะคะ ลองมาแลกเปลี่ยนกันดูว่าแต่ละการทำนายการตีความไพ่แต่ละใบเนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรกันแบบไหนยังไงบ้างสิ่งที่เราเจออย่างหนึ่งแล้วก็เรารู้สึกทึ่งกับมันนิวเป็นคนที่ชอบเก็บสะสมไพ่ Tarot นะคะไม่ได้ชอบดูดวงอย่างเดียว ก็คือว่า เราเวลาเนี่ยจากไพ่ที่เห็นเรียงกันนะตอนนี้ที่มีนะอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ไทยไม่ได้เอามาด้วยก็จะเห็นได้ว่าศิลปินเขาตีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะมาดูก่อนเวลาที่นิวดูเนี่ย นิวก็จะ อ่านตามหนึ่งคือ base ความหมายเดิมของจากไพ่ Rider Waite ตัวนี้คือ Rider Waite นะคะ ถ้าหน้าตาแบบนี้คือตัวที่เป็นเหมือนตัว standard ของไพ่ Tarot ทั่วไป และจะมีไพ่ที่เขา create ออกมาให้ใกล้เคียง แต่ว่าไอ้ความใกล้เคียงเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างออกไป อืม มาดูก่อน นี่คือไพ่แรกเลยไพ่ Tarot Waite สิ่งที่คุณเห็น นะตรงนี้ เป็นไพ่ original ที่เราจะเจอกันตลอดเวลา ก็คือหน้าตา ถ้าเกิดว่าไปซื้อไพ่ก็จะเจอเนี่ย The Fool หน้าตาแบบนี้นะคะ นี่คือ Rider Waite สำรับนี้เป็นสำรับ Radiant Tarot เอ่อ การดูดวงอย่างที่บอกเมื่อกี้ความพื้นฐานทั่วไปมาจาก Rider Waite แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยเราจะว่ากันไปตามหน้าไพ่ที่ศิลปิน create และตีความแบบนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีทั้ง The Death ขึ้นมายมทูตถือธงขาวดอกกุหลาบขึ้นมา มีพระสังฆราช มีราชาที่ตาย ความตายไม่ปราณีใคร ก้าวข้ามผ่านแม้กระทั่งราชา ผู้หญิงไม่อยากแก่ไม่อยากตาย แต่เด็กเดินหน้าเข้าหา เพราะว่าเด็กไม่รู้ประสีประสาไม่รู้ว่าความตายคืออะไร อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ Rider Waite มักจะตีความ ดังนั้น แต่ว่าความหมายของ The Death นี่ก็คือ การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ อะไรบางอย่างที่มันต้องจบมันต้องสิ้น เพราะมันมีบางอย่างที่กำลังที่จะเขาเรียกว่าเวียนว่ายตายเกิด มันกำลังจะเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ แต่ไพ่วันนี้คืออันนี้คือความหมายพื้นฐานโดยทั่วไปเวลาที่เราอ่านไพ่ เหตุการณ์มันรุนแรงแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เลวร้ายเสมอไป นี่คือความหมายแฝงนะคะ ทีนี้มาดู ไพ่ที่นิวมีที่ส่วนมากที่มีก็เราก็จะอิงจาก Rider Waite เนี่ยแหละค่ะ เอาล่ะ อย่างเช่นตัวนี้อันนี้เป็นไพ่พอลิน่านะคะพอลิน่าเขาก็จะมี The Death เหมือนกันทุกอย่างมาเหมือนกันหมดเลย แต่ข้างหน้าของไพ่สำรับเนี้ย มันเป็นต้นไม้และมีวิญญาณเต็มไปหมดเลยนะคะ ถือธงเช่นกัน แต่ธงเป็นสีแดงละ เป็นเลือดเป็นเนื้อ เรามองว่าไพ่ใบนี้หนักกว่า The Death ไม่มีใคร Mercy ไม่มีใครให้ความกรุณา จบคือจบ จบจริงๆ ก็คือคุณยังไงคุณจะมายื้ออะไรไม่ได้แล้วสำหรับไพ่ใบนี้ เราให้ความหมายค่อนข้างหนัก Based on story based on story เดิมนะคะ ความหมายใกล้เคียง แต่อันนี้ยังมียังมีแง่ดีบางอย่างยังมีแสงอาทิตย์ที่กำลังสาดส่องเข้ามา อันนี้คือทางตันคือจบ มันมีแสงอาทิตย์เบาๆอยู่ตรงนี้เหมือนกัน มีความใกล้เคียงนะ ทีนี้มาดู อ่ะ ถัดมาเป็นไพ่เกาหลีนะคะ ไพ่ Dreaming Way ก็ยังมีความใกล้เคียงกับ ก็คือทุกอย่างที่นิวมีอ่ะ ส่วนมากจะอิงจาก Rider Waite นี่แหละ ขี้เกียจไปตีความใหม่ The Death นะคะ แต่ Death ตัวนี้มันไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไร เป็นยมทูตถือเคียวตามที่เราเคยรู้นะ ว่ายมทูตจะมีเคียวเอาไว้เกี่ยววิญญาณตรงนี้ ก็คือจบก็คือการการถูกกระชาก การถูกการพลัดพรากนะ The Death ตัวนี้รายละเอียดไม่เยอะ ทีนี้ตัวอื่นมีอะไรใกล้เคียงกันบ้าง อ่ะแล้วก็มี Death ของ Steampunk นะคะไพ่ Steampunk ตัวนี้ Death ของเขาก็คือถือเคียวเช่นกัน แต่ว่าความเจ็บปวดอย่างหนึ่งที่เราเห็น มันจะไม่ไม่ค่อยมีมุมน่ารัก ไม่ค่อยมีมุมเห็นไหมมันไม่มีแสงอาทิตย์ขึ้นมาเลย มันมีเป็นไพ่สุสานแล้วก็มีผู้ชายที่เอาดอกไม้มาให้กับคนที่ตัวเองรัก ดังนั้นคนเนี้ยเห็นใจนะ สงสารนะ แต่ว่าในเมื่อมันจบก็ต้องจบ ไพ่ตัวนี้ดูละมุนนิดหน่อยแต่โหดเหมือนกัน เพราะว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ การจบสิ้นมันมีคนเศร้าแน่นอนคราวนี้ไม่ใช่แค่คนที่ได้ไพ่คนข้างเคียงก็ต้องเจ็บปวดกับความรู้สึกนี้นี่คือที่ตีความออกมาอ่ะมี Death อะไรตรงไหนอีกบ้าง มีของไพ่วาเนสซ่า Death ของวาเนสซ่านะคะอ่ะน่ารักดูพังๆหน่อย ดังนั้น Death ตัวนี้ก็จบแหละ จบเช่นกันนะคะ เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าการจบแบบเออจบก็ได้วะ หนักนะ รู้สึกนะ แต่ว่าดูจากหน้าแล้ว คือฉัน move on ได้ ฉันเข้มแข็งพออะไรเงี้ยนะคะ ก็การเข้ามาก็คือการแบบ มันก็จะร็อกๆหน่อยอ่ะ มันก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบ ก็ได้วะ เออ จบแล้วยอมรับอะไรเงี้ยนะคะ ความรู้สึกมันจะไม่ มันจะไม่ดิ่งลึกมากเท่ากับ Death ตัวอื่นที่เข้ามา ดังนั้นบางครั้งเนี่ยนิวชอบที่จะใช้ไพ่สำรับนี้ เพราะความรู้สึกมัน soft แต่ว่าพอมัน soft เนี่ยบางครั้งอ่ะมันก็จะเอาไพ่ตัวอื่นในสำรับอ่ะเข้ามา support ให้มันรู้สึกว่า เออ มันต้องจบแล้วมันเจ็บจริงๆนะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าดูแล้วเรารู้สึกสบายใจมากกว่าที่จะเจอแบบเวลาที่จิตตกทุกครั้งที่เจอ The Death ของ Paulina เรารู้สึกมันไม่มีทางออกมันเหนื่อย กับ The Death ตัวนี้เรารู้สึกถึงความหม่นหมองจากหน้าไพ่ เอาล่ะ มี Death ตัวไหนอีก อ่า มีของ Everyday Witch นะคะ Death ตัวนี้เราจะเห็น Death มีประตู บานหนึ่งปิดสนิท บานหนึ่งมีแสงเล็กๆ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไง แต่เรารู้ว่าชีวิตเนี้ยมันต้องมีทางออกแน่ๆ ออกทางนี้ไม่ได้ปิดตายมันก็ออกทางหนึ่งสิ อาจจะไม่ใช่ทางที่เราพึงพอใจ แต่ไพ่บอกว่ามันมีทางออกเสมอ มันแต่ว่าสิ่งที่เห็นตรงนี้คือเชือกที่มันกำลังจะขาด แล้วก็ The Death เดินเข้ามากำลังจะตัด นั่นหมายความว่ามันจะมีการสิ้นสุดเกิดขึ้น มันต้องจบ สถานการณ์มันอึมครึม มัน มุมมัน มันมันคลุมเครือขนาดนี้นะคะ จบแน่ๆ เรื่องที่กำลังดำเนินการมา มีปัญหา มันมีการพลัดพราก มันมีการตัดจบ มันมีการสูญเสียเกิดขึ้น แต่หลังจากที่เชือกมันขาดแล้ว คุณจะมีทางออก เราไม่รู้ว่าทางออกมันจะไปทางไหน แต่ไพ่บอกเนี่ย คุณจะไม่จมกับความรู้สึกตรงนี้นาน อันนี้เราชอบ มาดูไพ่ Druid Druid of Tarot ตัวนี้เรากำลังศึกษาอยู่ เพราะว่า มันแตกต่างจากไพ่ตัวอื่น สิ่งที่เราเห็นก็คือเป็นนักรบนะคะ เป็นนักรบที่เสียชีวิตแล้วก็มีเพื่อนพาไป อันนี้คือจบด้วยความห้าวหาญน่ะ เราไม่รู้ว่ามองเห็นไหม เราอยากให้เห็นชัดเจน เรารู้สึกว่าศิลปินตีความตรงนี้ก็คือแบบ เออ มันต้องจบ แล้วก็ด้วยความชื่นชมอ่ะ เป็นการเสียสละตัวเอง เป็นการจบและพลัดพรากอย่างมีเกียรติ ยอมตายแบบตายตายเพื่อศักดิ์ศรี ดังนั้น The Death ตัวนี้มันจะไม่หมด มันจะเป็น มันจะให้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่ง อารมณ์ฮีโร่ อารมณ์บอกว่าเธอทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เออ ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บจะปวด แต่เธอทำถูกต้องแล้วประมาณนี้ แต่ว่า Death อีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือ Death เอ่อ ไพ่ The Death ของ Finder Daniel Varenweg ของไพ่ จากเยอรมันนะคะ ไพ่ตัวนี้ไพ่เลข สิบสาม เหมือนกัน แต่ไม่ได้ชื่อ Death ทุกตัวเป็น Death หมดเลย แต่ตัวนี้ชื่อว่า Trans- Transformation Transformation การเปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่าศิลปินเขา มองแล้วว่าทุกอย่างจบแล้วมันต้องมีการเกิดใหม่ ดังนั้นไพ่เขาไม่ให้ชื่อว่าการว่า Death หรือตายนะคะ เขาหมายความว่าการการเปลี่ยนถ่าย การเปลี่ยนไปสู่สิ่งอื่น transformation การเปลี่ยนถ่ายจากเรื่องเดิมๆไปสู่เรื่องใหม่ จะเห็นว่ามันมีเถ้าถ่าน แต่ว่ามันก็กำลังจะเกิดมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมา เอ่อ ตรงนี้น่าจะเป็นนกฟินิกซ์นะคะ จากไพ่เล็กๆ ไพ่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ ในมือของผู้หญิง นั่นหมายความว่าฟินิกซ์มันเผาตัวเองเมื่อมันถึงเวลา มันถึงเวลาที่ต้องจบและต้องพลัดพราก แต่ว่ามันก็มี มันไม่ตาย มันมีสิ่งอื่นๆ เรื่องอื่นๆที่ดีงามเกิดขึ้นทีหลัง ดังนั้นเราก็เลยค่อนข้างที่จะชอบไพ่ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือสำหรับอันนี้ก็เป็นคลิปมาคุยกันนะ สำหรับคนที่ชอบอ่านไพ่ คนที่เริ่มศึกษาไพ่ด้วยกัน ไพ่ เราแนะนำก่อนเลยว่าขอให้ศึกษาตัวนี้ Rider Waite และดูความหมายของมันดูตัวบุคคลของมันก่อนนะคะว่าความหมายพื้นฐานเป็นยังไง และหลังจากนั้นหลังจากที่เริ่มหน้ามืดตามัวก็จะเริ่มซื้อไพ่เยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วเดี๋ยวเวลาที่คุณใช้สำรับไหนก็ตามมาคุยมาพูด รายละเอียดมันก็จะเปลี่ยนแปลงไป มันเปลี่ยนไปตรงที่หน้าไพ่ มันเปลี่ยนด้วยตำแหน่งที่มันอยู่ มันเปลี่ยนจากไพ่ข้างๆที่เข้ามากระทบ อันนี้คือเสน่ห์ของการดูดวงนะคะ เอาล่ะ อยากจะให้ช่วยกันคอมเมนต์นะคะว่ามีอะไรมาแลกเปลี่ยนหรือว่ามีประสบการณ์อะไรกับการใช้ไพ่เนี่ยก็มาคุยกันได้บางทีความหมายตกหล่นหรือว่านิวอาจจะเข้าใจอะไรผิดหรือแย้งๆได้นะคะ ก็ลองมาคุยกันเราอยากจะแลกเปลี่ยนตรงนี้ เจอกันกับคลิปหน้าคลิปดูดวงนะคะ อันนี้เป็นคลิปสนองความอยากของตัวเอง เจอกันสวัสดีค่ะ